Don't fight, don't fight, don't fight.
โอ้โห โอ้โหอย่างกันในหนัง สวัสดีครับพบกับผม Kiwi 24 และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG เย้ วันนี้เราจะไม่ได้ไปคนเดียวครับ เราจะไปหาเพื่อนร่วมทีมไปเล่นด้วยเนอะเพราะว่าไปคนเดียวนี่รู้สึกว่าลำบากมากเลยอะ โอเคไปหาไปกับเพื่อนนะ ทีมของเรามีแค่3คนเท่านั้นนะครับ แต่ก็น่าจะไหวอยู่อะ <laughs> เพื่อนบอกว่าให้ลงโอ้โหเมืองใหญ่เนี่ยนะ กะบวกเลยดิเอาเอ๊ะ มันกระตุกกระตุกหรือเปล่าเนี่ย เอา โอ้ยเพื่อนเราโดนยิงเพื่อนเราโดนยิง ไม่ โอ้ยมันกระตุกอะไรเนี่ย เพื่อนโอ้เพื่อนตาย กันมันกระตุก ก็มันกระตุกกระตุกอะไรอ่ะ โอ้ ลูกเดียวเลยเหรออุ้ย แรงขนาดนั้นเชียว ตายกันหมดเลยทั้งทีม <laughs> โอ้แถวนี้ทางสะดวกเลยอ่ะ ไม่มีใครเลยนะเนี่ยในเมืองนั้นมีอยู่ตี้หนึ่ง โอเค ทีมเรานี่ดูกระจัดกระจายกันดี บ่งบอกได้ถึงความสามัคคีเลย เพื่อนเราขับรถมาแล้ว ว้าวโอ้โหรถ นี่มันรถส่งเต้าหู้นี่นะเฮ้ย แก๊สแก๊สแก๊ส <laughs> Hello เขาได้ยินผมไหมอ่ะ
兄弟兄弟，没有没。
<laughs> เอา
这里卡住了，已经没车了。
โอ้
Are you from
ด่ากันแล้วครับ
还在我前面开。
English?
<laughs> ผมฟังไม่ออกอ่ะภาษาจีนใช่ไหมเนี่ย นี่พวกนายทิ้งรถเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้แล้วก็เดินไปงั้นเหรอ โอ้โห โอ้ยแล้วหมอบตรงนี้เนี่ยนะเพื่อน นายจะรอดเหรอ โอ้โห สู้ชีวิตมาก ยังกับไม่มีใครเห็นนะมาคลานตรงนี้ <laughs> เราขึ้นรถส่งเต้าหู้ดีกว่าเนอะไป
Can you speak Chinese?
I cannot speak Chinese. I come from Thailand. <laughs>
OK OK。
โอ้โห นี่นายขับมาที่ไหนกันเนี่ย <laughs> แต่เป็นคนจีนที่ไม่ด่าผมนะเนี่ย ปกติเมื่อก่อนนี่คือถ้าเจอคนจีนนี่คือผมด่า คือด่าเป็นภาษาจีนมาแล้วผมก็ฟังไม่ออก อันนี้เขาถือว่ามารยาทดีนะ มีการถงการถามด้วยว่าพูดได้ไหม <laughs> อุ้ย <laughs> ใช่ไปคันนี้เหรอ โอ้โห <laughs> โอ้โหสมกับเป็นนักเรียนที่มาทัศนศึกษาจริงๆเลยอ่ะได้ feel มาก เอา โอ้โห อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหไกลเอาเรื่องเลยนะเนี่ย เอา <laughs> อะไรอ่ะ ทำไม นายเป็นอะไรอ่ะเพื่อนโอ้เอา <laughs> อะไรกันเนี่ยพวกนายทำบ้าอะไรกัน มีเสียงคนยิงโอ้นี่ ยิงมันยิงมันเพื่อน โคตรชิวอ่ะ <laughs> เร็วพาเจ๊ไปทัศนศึกษาต่อสิหนุ่มๆมาเร็ว มา ก็ไปสิคนขับอ่ะ เอากินยาอยู่ <laughs> โคตรชิวเลย <laughs> แต่ว่าคนจีนนี่เขาเก่งภาษาอังกฤษไหมครับน่าจะเก่งนะ เอาโอ้ดอม <laughs> โอ้ no
好啊。
ตอนนี้ต้องการสโคปครับอุ้ยมอต้า ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย มอต้าแล้วเครื่องยิงลูกระเบิด <laughs> นี่ไง โอ้โหของดี
Follow me, follow me.
โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Follow me, follow me. Don't fight, don't fight, don't fight.
โอ้โห โอ้โหอย่างกันในหนัง โอ้โห เดี๋ยวผมจะตั้งยังไงอะ ผมจะตั้งยังไง โอ้ เดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยตั้งมอต้ายังไงอะผมตั้งไม่เป็นอุ้ยนี่ไง ตั้งได้แล้วตั้งได้แล้ว ใช้งานมอต้า โหแล้วมันต้องกะอย่างนี้เลยเหรอ ยิงอะลองดู มันจะยิงไปไหนเนี่ย ไปดีกว่า ผมว่า มีโอกาสแตกสูงมากเดี๋ยวขอไม่มียาด้วยอะโอ้ โอ้ยมีคนยิงผมเดี๋ยว โอ้โหอะไรเนี่ยหลบมาแล้วยังโดนอีกเหรอ ขนาดหลบมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่นขนาดนั้นเชียว เรารอเพื่อนมาช่วยก็ได้ครับ เพื่อนเราโหดเอาเรื่องอยู่นะดูดิ เออนี่ไง ตายแล้วก็หนึ่งศพตาย ไม่เป็นไรครับเราไว้ใจเพื่อนครับ family ของพวกเรา นี่โอ้โหสุดยอดเพื่อนมา โอ้ thank you
You're welcome, you're welcome.
วง บ้าเอ้ย โอ้ อา <laughs> เราดูเพื่อนเราดีกว่าครับนี่ เพื่อนคนจีนของพวกเราครับโอ้โหตาย <laughs> อูรอบนี้ผมเป็นตัวถ่วงเพื่อนมากเลยอะ ขอโทษด้วยนะเพื่อนคือ โห เราเป็นตัวถ่วงนายมากเลยไม่น่าไปเล่นมอต้าอยู่เลย โอ้รอบนี้มี3คนครับเอ้ยนั่นอะไรอะ นั่นวงอะไรครับ เอ๋ โอ้โห คน โอ้ อุ้ยไม่น่ารอดอะ แต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ครับแก้มือจากตาเมื่อกี้เนาะ ตาเมื่อกี้ทุเรศมาก <laughs> มัวแต่เล่นมอต้า เฮ้ย เสียงรถ เราตามล่ามันดีกว่าพวกเราอะ ไปเพื่อน เร็ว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  go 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 มันขับไปไหนล่ะ นั่นไง เรามี3คนกลัวอะไรแล้วแต่มันอาจจะมี4ก็ได้ <laughs> เฮ้ยนั่นไง นั่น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  นี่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  <laughs> ยิงมันยิงมัน เออยิงมันเพื่อนยิงมัน เออ ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไปเอออือ อือ เอ้ามันอยู่ในรถ <laughs> โอ้ my god อุ้ยเฮ้ยมันมามันย่องมาอ๋อไม่ใช่มันคลานมันคลานมันคลาน อ๋อ อย่าให้มันยิงฉัน อย่า ไม่ฉันยังไม่อยากตาย ช่วยทีเพื่อนเพื่อน โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้โหเป็นการขับรถไล่ล่ากันที่โคตรจะมันเลยนะผมว่าโอ้โหดุยังกันในหนังฮอลลีวูดอะโอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย